ใส่ล้อคู่แล้วยกของได้หนักขึ้นจริงไหมหลายๆท่านเนี่ย request ว่าเอาล้อคู่เอาล้อคู่รู้ความหมายจริงๆไหมว่าล้อคู่เขาไว้ทำอะไรและมันช่วยยังไง สวัสดีครับผมเจเดชจาก Vortex นะครับวันนี้เราพามาให้ความรู้กันเรื่องล้อหน้าคู่4ล้อแบบนี้เลยหลายๆท่านเนี่ย request ว่าเอาล้อคู่เอาล้อคู่รู้ความหมายจริงๆไหมว่าล้อคู่เขาไว้ทำอะไรและมันช่วยยังไงสำหรับท่านที่กำลังมองหาโฟล์คลิฟท์ลองดูนะครับล้อคู่เนี่ยมันช่วยยังไงอันดับแรกนะมันช่วยในการพยุงตัวนะครับถ้าเกิดพื้นที่ท่านไม่ได้เป็นพื้นเรียบแล้วยกของสูงมันมีโอกาสพลิกคว่ำได้ถ้าสินค้าหนักแล้วยกสูง4ล้อเนี่ยมันแน่นอนมันช่วยมั่นคงมากกว่าแต่ในกรณีที่ท่านเอาแค่เสา3เมตรพื้นที่เตี้ยๆไม่ได้มีอะไรไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้อง4ล้ออย่างคันนี้ที่เราใส่4ล้อล้อคู่เงี้ยเพราะมันเสา6เมตรเสา6เมตรเนี่ยมันช่วยให้พยุงเวลายกของสูงไม่พลิกคว่ำและที่สำคัญมันยกน้ำหนักได้มากขึ้นด้วยมากขึ้นยังไงไปดูในแคตตาล็อกนะครับมันจะมีว่าเสา6เมตรเนี่ยถ้ารถ3ตันเนี่ยที่ load center 50 เซนนะยก6เมตรได้กี่ตันและจะมีดอกจันข้างล่างว่าได้กี่ตันไอ้ดอกจันข้างล่างนั่นแหละคือน้ำหนักที่เมื่อใส่ล้อคู่เข้าไปมันจะมีผลก็ต่อเมื่อเรายกสูงๆนะแต่ไม่ใช่ว่าคุณ4เมตร3เมตรแล้วคุณไปใส่ล้อคู่แล้วจะยกได้หนักขึ้นอันนั้นไม่มีผลนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนแล้วก็มีการเพิ่มค่าใช้จ่ายโดยใช้เหตุพูดข้อดีแล้วมาดูข้อเสียข้อเสียของล้อคู่มีอะไรเทอะทะเห็นไหมฮะมันเป็นล้ออย่างเงี้ยพอคุณวิ่งเข้าช่องแคบมันก็ไปเกี่ยวมันอาจจะไม่คล่องตัวแล้วก็ที่สำคัญราคาสูงพอเพิ่มทั้งล้อเพิ่มทั้งกระทะเพิ่มชุดน็อตเพิ่มชุดบังโคลนมันต้องเพิ่มหลายอย่างแต่สำหรับลูกค้าที่สั่งเสาสูง7เมตรเนี่ยเราจะต้องใส่ล้อคู่มาอยู่แล้วอันนี้พอมันยกสูงมันจะต้องคอยประคองหรือถ้าท่านไม่มั่นใจว่าเอ้ยหน้างานแบบนี้ผมยกแบบนี้ใช้ล้อคู่ไหมโทรมาคุยโทรมาปรึกษาถ้าอยู่ในพื้นที่เราไปดูหน้างานให้ด้วยไม่ต้องห่วงเลยนะวันนี้น่าจะไขข้อข้องใจสำหรับล้อคู่ว่าช่วยงานยังไงและมีประโยชน์ยังไงนะครับหรือท่านไหนมีคำถามยังไงสอบถามเข้ามาได้นะครับวันนี้น่าจะได้คำตอบกันไปแล้วนะขอบคุณครับ